ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้านำกันเด้อ ลาบซีนลาบซีน เพื่อหอดปีใหม่ ออกเขา
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ไอ ออเดอร์ซ่อมไหม
พร้อมไหม
ใคร
ซ่อม
ใครสี่เหลี่ยม
ฮะ
ใครสี่เหลี่ยมปีใหม่
ซ่อมกินเลยเนี่ยไม่ให้สิเดียว
ซื้อกินไปกินมันอย่างนี้เนาะ
อืม
อืม
โอ้ปลาเผาแล้วก่อน
เต่าไปเขา
คอยจะใกล้หน่อย
มันก่อยกับสิย้อยไก่อย่างนี้เนาะเขาจี้วัฒนาชอบกัน ย้อยเอาไปย้อยส่งกลับปีใหม่ หุ่นกันแบบคนยาวคนยาว
อืม
ได้
โอ้ยเจ็บมาแข้งบ่
โอ้ยบอกอีกเก็บมาแข่งก่อน ปลาสะดุ้งนี่ก็กินสองมื้อก็บ่เบิด
นี่จะมีน้ำงาม
มันจะอันเนาะมันก็ต้องไข่
ที่จริงมัน ขาวไม่เห็นก้อยเนาะเออ แต่มือ
ปลาบู อีแม่ก็แกงเบิดโพด
มันบอกเราเห็นอันนั้นเรายังบ่เห็นเนาะ
ไม่รู้
บอกเราตำหมูแตงกูเข้าไปเห็นเรา เอ้าใช้เพชรหมูบอกว่าตำหมูแตง เขาบอกให้แกงปลา จักแหละกูบ่จักครับ
บอกว่าป้าไปแกล้งมื้ออื่น
เออ
แอบมากินเบิด
แม่กูอยู่เฮือนเพิ่นนึ่งข้าวอยู่
ไปทำงานหรือบ่
แล้วบ่ แทนที่สินึ่งข้าวลูกมา นึ่งข้าวนึ่งน้ำ
บ่ทำไม่ได้กินข้าวกิน
อืมเขากล้องมาแกล้ง
แบบนี้ เอามาใส่
ครับเลยหรอก หูแล้ว
เดียวกับบ่คูณ
แห้งหู แห้งหูเขาไปเมื่อนำมือ กูเดียวแทนที่สินะครับ บ่คำบ่พูดดอกเบิ่งแล้ว
แล้ว
ต่างแต่ปัญหา
ค่ะ
กินว่าได้ทำลายเนาะเนี่ยเทศคักๆกันเลย
มันตอบสนอง ลูกผู้เดียวบ่ได้กินลูกเต้ามาได้กิน นะ กูนั่นแหละ
เป็นไง
ลูกผู้เดียวบ่ได้กินลาบกินลาบไข่
บ่ได้กินแล้วบ่ซื้อ
ก็น่าจะไปอัน กี่ที่ น่า
บ่ซื้อบ่ได้กิน
มาเขา ซื้อบ่
พยายามมาหากิน
ได้ก่อน
เพิ่นมาอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่ได้กินลาบสิ้น เอาจะ
ได้ ได้ก็ซื้อที่เหมือน ซื้อพอได้กิน
อย่างนั้นก็ถึงกินน่ะ
ไว้ผมจะซื้อให้ดอก
พอได้กินเนาะ บ่ได้ซื้อ
เจ้านายพยาบาลกับประกาศได้เนาะ
แล้วมาบอกว่าบักอัน บักพัน โอ้ยเสียดายเด้ เสียดายเด้อ
เอาน้ำมานั่นให้มัน
ได้อยู่
เอาให้หยัง
เสียดายนะ
ให้มัน
ตอนตะกี้เมียอยากกินหยังก็บ่ให้กินประหยัด
ใจ เออมาทางเอาไปให้มันอิ่มเลย เอาตัวนี้
น้ำในจานน่ะไปไปคนใช้ในจานน่ะให้มัน
แพง
โอ้ย
แพงเงิน
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวที่หนึ่งไว้
น้ำ
บัดเดี๋ยวนี้เรา
อ่อนอยู่
บัดเดี๋ยวนี้เมียตายแล้วไหม
มา
โอ้ยโอ้ย
มามาโอ๊ย มา
จักวันนี้เนี่ยโอ้ยอยากกินหยังหามาหิบกิน
เนี่ยอยากกินน้ำบอกให้กินบ่
เออตะกี้อยากกินหยังก็บ่ให้กิน เพื่อนเป็นอย่างงัวกับสมพัก
อืม
อืม
กูอยู่ห้องชมกูต้องกินของข้าว
ประหยัด
มันเมียตาย
บัดเมียตายโอ้ยโอ้ยเสียดายน้ำหลังบัดอยากกินหยังก็กินคู่มื้อนี่ อยากกินหยังก็กินโลด กินเฮากินซื่อๆเนาะบ่แม่นว่ากินให้ทุกข์เนาะ
อืม
กินพอมันอิ่มกินพอ แม่นได้กินให้ทุกข์ดีๆน่ะ
พ่อใหญ่ ยอดปวดซุมือพ่อใหญ่
อันนี้กิน อยากหยังก็กิน พอมันกินคู่มื้อเพิ่งๆจะกินเทื่อหนึ่ง
มันอื่นขา มันอื่นขามันมาส่งดู
มึง เอาไปซื้อเอาบ่อยากซื้อ เสียดายเงิน บัดนี้ งัวตลาดเพราะว่าบ่อยาก
อืม
อืมมันคือขาผมมันแค่
หัวมันไปแบบว่า
อืมกินกันเที่ยวกันนะ
กันเนาะ
อืม
ได้หลายคนบอก
บัว
ว่า
จม
หลังกินนะ
ต้องแบบ
กิน
เอางานกับผู้ใหญ่บ้านประกาศไว้
อืมเด้อไปเด้อเด้อถึงเด้อป้ากันเด้อ
อืม
ไปเบิ่งกันเด้อ
อืม
เงินเด้อ
อืม
อืม สำคัญเด้อเขาว่า
อืมแม่แน่ซื้อผักซื้อหญ้าได้เตี้ย
มาซื้อผักซื้อหญ้าแล้วบ่ แล้วเลย มาเคาะระบาดปกๆมาเด้อนี่เด้อมากินเด้อโอ้ลูกปุดผีดแล้ว
เออมีแต่แนวแสบๆเตี้ย
ไม่แน่สุดแจ่บ
ลุกถึงมาแล้วแม่
อืม
แม่งบ้านตอมกับผลมาแล้วเตี้ยได้แม่โอ้ย
อย่า ซื้อพ่อได้กินอยากลาบก็ซื้อเอาชีซ่าหาสิบบาทมากิน อืม อืม
ไม่ยัง
เขาอินเฮ็ดลาบแซ่บเป็นตะกินของเขาอยู่
มีแบบ
ตุย แซ่บกว่าบักจัก
ยัง เออ
จานนี่ไปเออ อะไรอยู่ใส่หมู่บ้าน
ไปยัง
ก็ยังขี่รถกระบะมา
ไม่ยัง
จานดี
แต่ก็เป็นอาทิตย์วะ แต่ว่าเป็นอาทิตย์วะ
อืมพี่ว่าโอ้ย เห็นลุงดีซื้อหมักแตงดีใจเบิ่ว่าสิได้กินตำหมักแตงกับอันกับปน หมักแตงกับปน มาหอดแล้วไปพานไหนไก่เสยเลยพี่มา โอ้ย ว่าจะได้กินอัน หมักแตงกับปนเนาะดีใจแล้วเพิ่นมาเห็นลุงดีซื้อหมักแตงมาถุงหนึ่งสิ แล้วแถมมันกินจาก บ้านยังหอไป บ้านโย้ยจะไก่หมอวะ บ้านเนาะมันมีเมีย
มีเมีย
เราบ่เอาแล้ว
เอาให้มันใหญ่
ฮะ
อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้ว ผมเห็นหน้าแล้ว
ไปไหนอะ
บางพวกไม่จะกินก็กิน
เป็นยังไง
ไม่ได้ทำเกินกว่านาที ทำถอดแปดแล้ว ปิด โลกของเรา ม่วนว่าคลิปม่วนถ่ายคลิป
กับข้าวหลายๆ กินกับเบิดได้อุ่นไว้กินอีกพี่น้อง คลิปนี้ไว้สำเนียงก็เด้อจ้าพอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งลำรวยลำรวยได้จ้าไปได้จ้าหวัดดีจ้า ซ่อมไว้เพื่อปีใหม่ออกเขาพอดี
กดไลค์กดแชร์ให้แน่